าม,ามข้อเคร <อ S 1> <ขอ S 2> ดิโอหมอลอกข้อสอบกันแล้วจะมีผลการรักษาไหมครัไม่ได้นี่รู้สึกด,ดา้าดรามา่าดรามา่าพี่ดราม่าเขาไปอีกีดราม่าอยู่แล้วแ,ลวแหละท็อิกนี้ก็เลยเอาเอาขึ้นมายกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้เป็นดราม่านั่นเองจบอ๋อเรียกทัวร์ <laughs> คุณหมอคุณหมอคะนักเรียนแพทย์เนี่ยเขาลอกข้อสอบกันได้ไหมคะ แล้วพอเขาไปเป็นแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะไปตรวจรักษาคนไข้ได้จริงหรอคะอืมนั่นสินะครับอาจารย์อาจารย์อาารยอกเด็กได้ไหมมันมีเหรอเนี่ยคุณเป็นอาจารย์นะคุณต้องตอบแล้วนะอันนี้เาทำ<น>ไมเอนนี้ถึงคนรอดคัวรอดเชื่อรายนี่นี้็นอาจารย์แพทย์อยู่หนึ่งท่านก็คือมีคนเดียวนี่แหละค่ะหัวรอดเชื่อรายด้วยอ่ะ เอาไม่แทงว่าคุณไม่ได้ติดตามข่าวสารในวงการการศึกษาเลยหรอที่เขาถอนอะไรอะไรนะอะไรอ่ะถอนถอนถอนตำแหน่งทางวิชาการกับไอ้พวกลอกลอกมาไหนจลยอกไอ้รู้แต่ว่าปริญญาเอกอะถอนแต่ว่าไอ้คือหมายถึงว่าไปพบว่าไปลอกจากที่นั่นที่นี่เพื่อเพื่อทำ dissertation ของปริญญาเอกไรเงี้ยเอออันนั้นรู้แต่ว่าในกรณีรักเรียนแพทย์เงี้ย เออเท่าที่เรารู้ในประเทศไทยมันจะเรียนเป็นบล็อกๆใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบเวลาลอกข้อสอบมันก็จะเหมือนเราไม่รู้ว่าเขาจะทํำยังไงเงี้ยเออเราก็เลยอยากรู้ว่า,เ,าเวลาอาจารย์เจอ<ะ> <laughs> เอออาจารย์จะเจอยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยออันนี้ก่อนคืออันนี้มันเป็นข่าวที่ดังเมื่อประมาณสักต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาใช่ไหมต้นือนสิงหาต้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาก็คือว่ามีข่าวอ่าจากอันนี้เรื่อเฟอ์เรนซ์มาจาก เว็บไซต์สนุก .com ซึ่งไม่รู้เชื่อได้มากเท่านั่งน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเขาก็อ้างไปยังแฟนเพจ a c e b o o k อีซอขยี้ข่าวสามอีกแล้วซึ่งอะไรเนี่ยแหละแต่ว่ารเร็นเพจดังเพจหนึ่งซึ่งสรุปว่ามันมีมันมีแชทลูด่ามันมีแชทลูดขึ้นมาแชทลูดซึ่งจะเป็นรูปของว่าเอ่อเป็นคนแชทแชแชทกันนะครับในกลุ่มแชทไลน์นะครับแล้วก็บอกว่าข้อสาม หนึ่งข้อสี่ตอบห้าข้อห้าถึงสุดท้ายข้อหกตอบสี่อันสามตอบอะดีโนคาซ i โ o มาอิสโคลอนข้อสี่ตอบอะดีโนคาซ i โนมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือมันมีแคปแชทออกมาอย่างนี้ประมาณอย่างนั้นแล้วเขาก็ให้แคปชั่นอันนี้ว่าเนี่ยนักเรียนแพทย์แอบโกงข้อสอบโดยเอามือถือเข้าห้องสอบมีลายกลุ่มเอาไว้ถามตอบระหว่างที่ทำข้อสอบกับคุณหมอที่เป็นแฟนของนักเรียนแพทย์และมีการยื่นข้อเสนอให้กับคนคุมให้ช่วยทำ ปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่ามีการโกงกันในห้องสอบคณะแพทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งหมายถึงว่าอาจารย์เป็นแฟนกับนักเรียนแล้วก็เลยช่วยไปออขอคนคุมห้องสอบว่าให้หยวนหยวนหน่อยอย่างนี้เหรอเราเข้าใจผิดไหมไม่รู้ไม่รู้เราไม่รู้เพราะว่าเขา,เขาไม่ได้เขียนในเขาไม่ได้เขียนงานเขาเขียนแค่แค่ว่า อ่มันมีการถามตอบกันกับระหว่างคนที่สอบอยู่แล้วก็คนที่เป็นแฟนที่ไม่ได้สอบมั้งนะเราเราไม่รู้สอบหรือไม่สอบอะไรประมาณอย่างนั้นนะอืะคือมันเขียนไม่คุมเครือแต่พูดง่ายๆคือมีการทุจริตภายในห้องสอบซึ่งดูจากคอนเทนต์ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์สาขาวิชาทางการแพทย์ซึ่งก็ยังไม่รู้อยู่ดิงว่าเป็นแพทย์คณะแพทย์หรือเปล่าหรือคณะอื่นหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแต่จากแคปชั่นบอกเป็นคณะแพทย์ แต่ว่าจากคําตอบเนี่ยพอจะรู้แม้ว่ามันเป็นส่วนไหนของร่างกายอมไม่รู้โคลอนก,อก็ก็รู้แหละว่าเป็นส่วนไหนของร่างกายแต่บอกไม่ได้ว่าคนถามเนี่ยอยู่ในสถานะหมออยู่ในสถานะพยาบาลอยู่ในสถานะเภสัชหรืออยู่ในสถานะนู่นนั่นนี่อะไรอะครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นบุคลากร,กรทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร,ร์การแพทย์แบบนั้นแล้วจริงๆมันมีนักเรียนแพทย์แบบอบโกงข้อสอบไหมคะ นักเรียนแพทย์เป็นนักเรียนไหมอืมแล้วนักเรียนโกงได้ไหมเราไม่เคยโกงอ่าเอาเป็นว่าถ้าจะโกงก็โกงได้แล้วมั้งเขาโกงก็โกงได้เลยเอาเป็นว่าถ้าถ้าถ้าจะโกงมันมันก็ต้องมีคนโกงอยู่แล้วอ่าอืมก็มีคนโกงอ่ะทั้งวั้งราชอาจักรจะวิชาอะไรหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ขนาดข้อสอบข้าราชการเขาก็ยังมีกันบ้างเลยป่ะไม่เรียกว่าบ้างเลยบวกกัน มีหนังสือขายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่งที่นี้เนี่ยสมมติถ้าจับได้โทษก็คือเหมือนคณะอื่นปกติป่ะเอฟหรือว่าก็แน่นอนก็ก็ก็น่าจะประมาณนั้นแหละก็ทุจริตไงทุจริตก็ทุจริตในการสอบก็ถือว่าอ่าให้ตกในรายวิชานั้นอืประมาณเขาเรียกว่ายังมีโอกาส ก็ก็ทุจริตนะแต่ว่ามันจะมีดีกรีอยู่ว่าทําผิดมากน้อยแค่ไหนเราจะให้ให้ให้ขนาดไหนต้องรีทายไหมหรืออะไรเงี้ยเออให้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 โทษแค่ไหนอะไรเงี้ยครับขนาดไหนถึงต้องรีทายอ่ะก็ก็รู้สึกจะผิดหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออืมไม่จริงๆมันมันก็ไม่ได้คือคือมันก็ไม่ได้เป็นแบบนิจิตบอกว่าเท่าไหร่ถึงจะถึงจะ ให้ออกเลยหรืออะไรประมาณเนี้ปกติถ้าเกิดมีนักศึกษาท,ทำผิดใช่ไหมหรือไม่ว่าผิดอะไรก็ตามอันดับที่หนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยหรือว่าหลักสูตรก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรอแล้วก็จะต้องมีการพิจารณาจากกรรมการบริหารหลักสูตรกรรมการของมหาวิทยาลัยอเพื่อที่จะดูว่าจะทําอย่างไรแล้วก็มีการโบทกันว่าจะให้ทำอย่างไรต่อไป <S <S อมเพราะนี้มันไม่ใช่แบบว่าเพราะเราไม่รู้นะว่ามีคนกล่าวโทษเนี่ เรื่องมันจริงหรือไม่จริงและเรื่องที่แบบว่าคือมันก็เหมือนพูดง่ายก็เหมือนกับตำรวจจับผู้ร้ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่ามีคนกล่าวหาแต่ไม่รู้คนกล่าวหาเนี่ยใครถูกใครผิดอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีการสืบสวนเพียงตมหาไวท้ทยาอะไรมันไม่มีศาลเนาะมันไม่ใช่มีศาลตัดสินยกเว้นแต่ว่ายกเว้นแต่ว่ามีการเอาเรื่องไปฟ้องที่ศาลปกครองก็จะมีการไต่สวนตามศาลจริงๆแบบนั้นอ,อีกกรณีหนึ่ง แ,บบแต่ว่ามันก็มีหลักแบบ p r e s u m e innocent ไว้ก่อนใช่ไหมล่ะอ๋อก็น่าจะแบบนั้นใช่เพราะว่าไม่งั้นอย่าลืมว่ามหาวิทยาลัยก็ถูกนักศึกษาฟ้องที่ศาลปกครองได้เหมือนกันนะจ๊ะอืมอืมแล้วสมมติพอจบมาเป็นแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยแพทย์ด้วยกันเองเนี่ยส่งลายถามกันไหมคะโทรไปถามเลยต่อหน้าคนไข้เนี่ยเหรอทำไมเขาก็เดินหลบได้นะ เอา้าก็สมมุติว่าเราเป็นหมอหูคอจมูกแล้วเราอยากจะแล้วเราไปเจอคนไข้ที่เป็นคนไข้โรคเลือดแล้วควรคิดว่าเราควรจะรักษาไปก่อนหรือเราควรจะโทรไปถามอาจารย์ติดทาคมให้ใหาค่ายความเห็นแล้วจะได้รักษาให้ถูกเอาแบบไหนคือเท่าที่เราเคยเจอก็คือเหมือนแบบประมาณว่าโอเคเดี๋ยวจะส่งไปคอนเซาลหมอเลือดนะคะแล้วก็ส่งก็ได้ก็ได้แต่หมอเลือกก็อาจจะสองวัปอะไรอย่างนี้เออ อันนี้คือที่เราเจอเพราะฉะนั้นในความในชีวิตจริงมันก็ถามได้ในชีวิตจริงก็ถามได้แต่ว่าไอ,อการสอบมันไม่ใช่ชีวิตจริงเนี่ยอันที่หนึ่งมันเป็นกระบวนการเช็ตรวจสอบคุณภาพของนักศึกษาที่ออกมาปะอืมก็เราก็ไม่รู้สิว่านันศศึษษาคนนั้นที่สอบอะรู้จริงปะเนี่ยเพราะว่ามันก็ตอบก็ไม่ได้ตอบมาจากพอร์ฟอร์แมน c ์ของตัวเองใช่ไหมล่ะอืม,อม ซึ uhm, ่งมันเกินคนละเรื่องกันเนาะระหว่างว่าการเบเนฟิเต็มอะไรประมาณนั้นก็คือเวลาเวลาที่แบบรักษาจริงใช่ไหมคือถ้าไม่รู้อืมถ้าไม่รู้เอาจริงๆเลยก็คือก็ก็จะตอบไปตรงๆว่าอันเนี้ยเรื่องตรงนี้หมอก็ไม่ค่อยแน่ใจนะก็อาจจะต้องปรึกษาทเชฟรายการว่าไปก็ก็ว่าไปนั่นหรือว่าคือถ้าอย่างงั้นก็เอ่อถ้าถ้ายังอยากจะอยู่รักษาด้วยกันต่อก็เดี๋ยวจะหาข้อม mm <h. S 1> ูลมาให้เลยมัน มากกว่าเออในกรณีนี้ก็คือก็คือก็คืออ่าก็โอเคก็ก็ก็บอกไปบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้เชี่ยวชาญตรงเรื่องเรื่องตรงนี้เท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยคือคือในแง่ของของข้อสอบแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบระบบการศึกษากับกระบวนการเรียนรู้แล้วก็รวมถึงมันเหมือนกับจะบอกว่าไงดีว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องแนวจริยธรรมไหมคืออารมณ์แบบว่าคือ <Yeah. S 2> ถ้าหากว่า <Yeah. S 2> อ่าตอกแล้วมันมันก็ถือว่าเป็นการทุจริตก็ในเมื่อเขาก็อาจจะเริ่มตีความว่าในเมื่อ อขนาดไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียยกเว้นเรื่องของคะแนนกับกับตกไม่ตกหรืออะไรเงี้ยนะนี่ยังยังทำขนาดนี้เลยเนี่ยถ้าหากว่าอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ก็อาจจะกล้าทําก็ได้เขาก็จะเริ่มเริ่มตีความไปในไปในแนวแนวทางนั้นมากกว่าอืมเป็นงที่ในน่าจะตีความไปในในแง่ของจริยธรรมอ่ะแต่ว่าคืออ่อแต่ถ้าถ้าสมมติว่าก็อย่างที่บอกนะคือในในแง่ชีวิตจริงคือถ้าแบบไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวจะส่งปรึกษาให คือคือคือคนทั่วไปก็คงกังวลว่าแบบแม้แต่อันนี้ยังแม้แต่เล็กน้อยก็ยังจะมา,าใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับเขาก็คงกลัวว่าถ้าสมมติว่าเอาไปผ่าตัดคนไข้หรืองจะแอบ,บอะไรทําอะไรไม่ดีกับคนไข้หรือเปล่าหรืออะไรประมาณอย่างนั้นนะะเท่าที่ดูเพราะว่าอันเนี้ยเขาเขียนบอกว่าเนี่ยคนคอมเมนต์เนี่ยเขาก็คอมเมนต์เช่นไม่ต้องห่วงว่าจะรักษาคนไข้ได้หรือเปล่าพอจบมาก็ต้องถ่ายลายกลุ่ม ออกถามอันนี้อันนี้ซึ่งตะกี้เราพูดประเด็นนี้ไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้สองบอกว่าแล้วชีวิตจะฝากไว้กับคนแบบนี้ได้ไหมถ้าจะถามขนาดนี้ให้เข้ามาสอบแทนเถอ,อะแบบนี้จะไว้ใจหมอได้อย่างไรถึงถึงว่าวินิจฉัยโรคผิดบ่อยมากเลยเพราะว่าเดินไปนั่นแหละแต่ว่าเวลาสมมติถ้าเราเจอหมอใหม่ๆหรือว่าหมอที่อายุใกล้ๆกกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่แน่ใจแล้วเขาแบบ โพไปถามหรือว่าเปิดหนังสือให้ดูตอนนั้นเลยอ่ะเราจะรู้สึกแบบดีนะรู้สึกว่าแบบการพลาดอ่ะเออสำหรับเรานะสำหรับลุงแอนละครับเราจริงๆมันก็เรื่องส่วนตัวของเราแต่ก็แล้วแต่แล้วแต่คนละกันบางคนก็อาจจะไม่ไว้ใจบางคนอาจจะตกใจบางคนเอออาจจะว่าดีแล้วก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วลุงตุ้ลตลตยละ่ะจริจริงก็ไม่ต่างกันนะเพราะว่าพอ,อถ้าตอนสอบ ไม่ไม่เคยไม่เคยกลุ้มต้องบอกงี้แล้วก็พอเรียนจบมาก็เพราะว่าก็ต้องปรึกษาคนที่รู้เยอะกว่าอยู่ดีอืมเพราะว่าอย่างที่เราอย่างที่เคยเล่าว่าสัตวแพทย์จบมาเป็นเป็ดบินได้ว่ายน้ําได้แต่ก็ไม่ได้เก่งสุดภาษาักษาเป็ดได้หรือเปล่าอะอัาษาเป็ดได้หรือเปล่าไม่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 ไไม่ได้ไม่ไขอเชี่ยวชาญเลยเพราะว่าจบออกมา อาจริงๆจออกมาใช่ไหมก็มันก็ต้องอบรมอบรมสัตวแพทย์คุมฟาร์มใช่ไหมแล้ตอนนั้นก็อบอ่าคุมฟาร์มวัวแล้วก็คุมฟาร์มสุกรก็เป็นวัวอบความไก่ไม่ได้ไปอบได้ไก่อบรดอร่อยก็เอาจริงๆสุดท้ายแล้วอะด้วยความที่เวลารักษาสัตว์เนี้ยมันมีความมัมีความหลากหลายเยอะ แม้ว่าเราเรียนจบมาเราก็จะได้แค่หมากับแมวเป็นหลักหรือว่าถ้าใครที่ชอบสัตว์ใหญ่ปศุสัตว์มาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยเขาก็จะโฟกัสไปที่เรื่องนั้นเยอะอ <c oughs> แต่สุดท้ายเราถ้าแบบมันวันหนึ่งมันต้องเจอก็เนี่ยรักษาข้ามข้ามที่เรารู้อะเราก็ต้องยกหูหาอยู่ดีอืมอนี้มแบบัน <c oughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดินหลบเข้าไปเคาน์เตอร์ข้างหลังแล,แล้วก็เปิดหนังสือรุ่น <c oughs> ผมยัเป็นหนังสืออยู่ถ้าเป็นปัจจุบันก็ <c oughs> คงแบบเปิดแท็บเล็ต หรือว่าแชทหาเพื่อนคอหาเพื่อนอะไรเงี้ยอค่นั้นแหละเกบังการนี้เกบังการแล้วหันจอไม่ให้คนไข้เห็นไงเราเป็นทีมแบบน่าเครียดๆอ่ะเหมือนกาลังทาอะไรอยู่ไล์ถามเพื่อนเครียดมงกุศลไอ้นี้ยกูเจอแก๊สบี้ว่ะมุรักษาไม่ได้ทําไงวะอะไรเงี้ยเฮียเอากระต่ายมาเอาเต่ามากูทําไงวะป๊บนึงนะขอเปดเทคป๊บหนึ่งคือคือในวงการสัตว์เนี่ยถ้าถ้าคุณพาสัตว์ที่ไม่ใช่หมาแมวไปคลินิก ทั่วไปที่ไม่ใช่คลินิกเอ็กโซติกเนี่ยหมอก็มีมอาการนี้เกิดเกินหมดแหละเพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์ปกติที่เขารักษาไม่ได้เจอบ่อยๆเนาะใช่<ม>นกงูหนูกระต่ายตัว<ม>ทั้งทุกวันนี้ต้องมีต้องมีคลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เอ็กโซติกต่างหากเน<ม>ซึ่งเขาก็าจะมีคว<ม>ามเชี่ยวชาญกว่าแต่หมอแต่ละคนก็ถ้าพอเชี่ยวชาญยิ่งรู้ลึกก็จะยิ่งแคบเขาก็จะรู้แค่สัตว์ชนิดนั้นเออหรือกลุ่มนั้น องเรียกว่ากลุ่มเนะเพราะว่าพอบอกว่าหมอรักษางูเงี้ยแต่ละตัวม,มันคือแต่ละสปีชีนะมันมีทั้งงูมีเที่ยวงูเล็กงูใหญ่<ม>งูกินแบบกลือนอ่ะซึ่งงูแต่ละตัวงูแต่ละสปีชีก็มีนิร<ม>ิชันรีคว์เมนต์ไม่เหมือนกันแล้วก็มีปัญหาทางช่องปากและอาการต่างๆที่จะเจอแตกต่างกันบางทีแบบ<ม>งูเป็นเหามาอย่างเงี้ยงู<ะ><ม>เป็นเหา หางูนะครับถ้าสมมติว่าวันนี้หายเห็บงูอย่างนี้ใช่ไหมเออมันตาจเห็บจะนีมันจะเราสังเกตได้ไหมมันจะเป็นยังไงเห็นนะมันเรียกเห็บงูนะหางููนะเห็บงูสิเอออ๋อถ้าเห็บโอเคถูกใครใครรู้สึกว่าวันนี้ชีวิตยังมีความสุขดีนะครับให้ลองเซิร์ชคำว่าเห็บงูดูนะครับอย่าเซิร์ชครับอ่าไม่ทันเชื่อไม่น่าเลยกครับ <laughs> ใครรู้สึกว่าชีวิตวันนี้ยังมีความสุขดีนะครับลองเสร้ชเห็บงูดูนะครับอย่าเลยค่ะทุกท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะดิฉันได้ลองมาแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วนั่นแหละครับซ,ซึ่งเอาจริงๆนะส่วนตัวผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารักษาเห็บงูรักษายอย่างไงหรืออะไรนะตอนสมัยเรียนเคยอ่านเจอแผลในช่องปากเอ๊ะช่องปากอักเสบเจอในเจอในงู กลุ่มพวกงูหลามหรือว่างูงูเหลือมเกิดจากการที่อะไรนะป้อนเชฟฟอร์เซปป้อนเนื้อไก่แล้วไปเกี่ยวเหรอ,อไปแทงใช่ไปแทงในช่องปากแล้วเขารักษาไงอ่ะกำไม่ได้เหมือนกันอันนี้อ่านอ่านเจอผ่านๆเพราะว่าน่าจะเป็นเล่มประชุมวิชาการเอ็กโซติกสักปีหนึ่งอ่ะของประเทศไทยแล้วก็ในเล่มนั้นมีช่องปากอักเสบของงูโรคระบาดของจิงหลีด ตรคระบาดของฟาร์มจิ้งหรีดอะไรเงี้ยประชุมเอ็กโซติกจะแบบมีมีเยอะแยะมีปลามีเต่ามีงูมีแมลงทีนี้เรากลับมาเรื่องของการโกงข้าวอกันต่อเออดูไปไกลเหลือเกินกลับมากลับมันก็มีจริงๆถ้าเมาให้เราวิจารณ์ไอกระบวนการที่เขาทําเนี่ยเนาะที่บอกว่าเอามาโพสในไลน์นี่ก็มันก็เก่งดีเหมือนกันเนาะหมายถึงว่าคิดได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ยเป็นคล้ายๆอะไรนะ ครูพี่ลินเหรออย่างเรื่องกาตลาดเกมโกงป่ะใช่ป่ะเอออืมก็คือว่าสร้างไลน์กลุ่มแต่กําลังคิดว่าทําได้ไงวะหมายถึงว่าทุกคนก็ต้องเปิดไลน์แบบหมายถึงว่าต้องสามาคิกันเนี่ยไงวะหมายถึงว่าคนคุมนี่ก็คือแบบไม่คุมเลยป่ะเนี้ยแล้วอย่างนี้คือแบบหมายถึงว่าข้อมูอแต่ละคนมันก็จะแบบวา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 บ้าบาขึ้นมาบิงบิงบิงอย่างเงี้ยหรอแบบว่ามันก็ไม่ก็ฟังดูเหลือเชื่อเนะถ้าแบบว่า มันจะแบบไอ้นี่ขนาดนี้ปกติคือหลังๆเนี่ยเท่าที่รู้คือเวลาเข้าห้องสอบเนี่ยแบบพวกสมาร์ทวอชหรือว่าคือแบบให้ถอดให้ถอดทุกอย่างเลยนะเอาเก็บไว้อีกห้องหนึ่งทั้งอุปกรณ์สื่อสารทั้งสมาร์ทวอชทุกอย่างนอกจากอยู่จะอยูจะใส่อะไรนะไอไอแว่นที่มันเป็นทีวีอ่ะแต่แต่รู้จากที่ไอไอทีแชทหลุดออกมาเนี่ยมันมันมีบางรูปที่เป็นรูปเลยนะเว้ย คือมันเหมือนเป็นแคปแคปหน้าจอมาอีกอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมีแท็กแล้วก็มีแท็กกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรวะาคือมันต้องแต่ว่าแบบตั้งใจตั้งใจพิมพ์กันมากเลยอะไรเงี้ยคือทุกครั้งที่พวกแบบแคปไลน์หลุดออกมาเงี้ยคือมันจะเป็นมันจะเป็นวอลเปเปอร์พื้นฐานมากเลยอ่ะคือแบบไม่รู้มันเข้าใจว่าไงรีบอารมณ์แบบว่าอารมณ์แบบว่าเออคือคือเวลาเราใช้ไลน์เงี้ยเราก็จะใช้ตีม ปัจจุบันก็ใช้กูเดทามะ้ไงอะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าแบบว่าเคยใช้ไลา์ทีมที่แบบหมีหมีบราวอะไรเงี้ยป่ะเออประมาณนั้นอะคือ,ออันนี้แบบจริงๆคือคนรอบตัวเท่าที่ดูก็คือแบบไม่มีใครใช้ไลา์ไลท์แบบว่าทีมทีมพื้นฐานเลยนะเออเราใช้ไ <จะ S 1> ลท<า>์ทีมกกไว้น่ <laughs> มันเป็นมันเป็นแคปหน้าจอลุงไรมันอาจจะไม่ได้นั่นก็ได้ก็อ,อ, <laughs> อาจจะเป็นหน้าจอของคนอื่นอะไรเงี้ยฮะใช่นั่นแหละ แต่ทีนี้เราจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องฮอตฮิตมากเลยในวงการการศึกษาก็คือว่านอกจากอันนี้คืออันนี้อันนี้ไอ้ลอกเนี่ยมันมันผิดชัดๆใช่ไหมหมายถึงทุกคนก็รู้สึกว่ามันทุจริตใช่ไหมชัดๆแต่มันจะมีบางอย่างที่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ลอกมันจะใช่หรือมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ยประมาณนะให้ทายว่าคืออะไรไม่รู้รลอกเปเปอร์เหรออะไรนะลอกเปเปอร์เหรอ ก็ไม่ไม่ใช่ลอกเปเปอร์อ่ะในปัจจุบันนะครับก็คือใช้ a อไอตอบอ่าอไอตอบข้อสอบใช่ก็คือสมมุติว่าเป็นข้อสอบเขียนเนาะอ่ามุทิข้อสอบเขียนจงวิจารณ์เรื่องอ่านนู่นนี่อนีบ x y z แล้วก็ทีนี้ก็พูดออกมาเป็นพืชแล้วคนคนคนตรวจก็อ่านไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไออันนี้มันมันเป็นกำลังคุยกับอะไรกับ กับ c h a t GPT หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเออแล้วทำไงอ่ะเนี่ยเนี่ยเป็นเรื่องที่กำลังมีปัญหากันอยู่มากในวงการการศึกษาสมมติถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอจะเลือกใช้ AI ยี่ห้อไหนคะถ้า,ถ,าถ้าเราถ้าเราก็ใช้แกมารีไม่ใช่ <laughs> แต่แกมารีมันเค่ด้ได้แต่แกม่าดีกว่า <laughs> <laughs> เออ h ช GP t GPT Gemini Claude แล้วมีอะไรอีกนะไม่รู้ว่า เออีมีสสามสี่ห้าอันโอเพนเอไอโพายโหลดนี่ได้ไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโฟนก็จะมีแล้วนี่ใช่ไหมไอโฟนรอเวอร์ชั่นที่มันหน้ารอแอโอเอสหนาัน่เราเทรนเยอะเหมือนกันนะถ้าจะต้องการให้เขาตอบข้อมูลเชิงวิชาการไม่ว่าจะเป็นสายวิศวะการแพทย์อะไรพวกนี้ยมันต้องเทรนเยอะเหมือนกันเพราะว่าเคยลองแบบใช้ปุ๊บปั๊บอะ ข้อมูลมั่วคืออ่านอ่านผ่านๆนะเหมือนเหมือนจะใช่เหมือนจะถูกต้องแต่แบบรู้ตัวไม่ได้ไม่ได้สมัครพรีเมียมมาสิอืมไม่ได้ใช้พรีเมียมเลยจ้าถ้าสมาัครพรีเมียมก็แม่มอนอยู่นะอ๋อเหรออ่าแม่แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือเอ่อคือกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการจริงๆมันต้องแบบว่ามันต้องถามต้องถามมาหลายหลายทีเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความพลิกแพลงคําถาม สองสามอย่างสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบจนกระทั่งแบบว่ามันมีส่วนหนึ่งที่บอกว่ามันตรงใจเราแล้วมันก็แบบตรงกันกับกับทุกรอบที่เปลี่ยนคําถามไปอะไรเงี้ยมันถึงมันถึงจะแบบใช้ได้คือถามบอกว่ามันมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระในในสมองไปด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าเออ่ถ้าหากว่าถามในแง่ที่แบบว่าจะวิจารณ์ยังไงอมันมันก็ควรจะเป็นความเห็นของผู้ตอบไม่ใช่ไม่ใช่ของ AI ดิประมาณนี้คืออยู่กับว่าคนตอบจะเชื่อ AI ขนาดไหนเนี่ยหรอ เนี่ยปัญหาประเด็นของปัญหาเนี่ยก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ไหมว่าไอ้สิ่งที่ตอบที่ที่เขาตอบสอบมาเนี่ยมันเป็นไอเดียของเขาหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่หรือว่าอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยแหละซึ่งเป็นปัญหามากเลยแล้วก็เนื่องจากว่า AI สมัยใหม่มันก็เทรนมาแบบที่ว่าจับยากอ่ะเพราะว่าว่าจะเป็นคนพิมพ์หรือว่าจะเป็นอ่าบอร์ดพิมพ์มาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งทําให้ การตรวจว่าใครลอกใครหรือว่าอะไรเงี้ยยากขึ้นไปอีกว่าอย่างนั้นพะสุมากถ้าพิมพ์ถ้าพิมตอบกลับมาแล้วถูกหมดทุกอย่างไม่มีไทโปเลยเนี่ยก็มันจะเป็นมันจะเป็นเอไอไมวะอันนี้พุ่งไปแอบนี่ก็จะเป็นเด็กที่เก่งมากก็ได้เห็นไหมล่ะปัญหาใช่ไหมปัญหาโรคแตกกว่าเดิมก็ไม่รู้ตอนนี้คือมันก็ไม่มีคอนเซนแซสใช่ไหมล่ะว่าว่า ช่จะทำยังไงจนกระทัง่งเดี๋ยวก็ต้องมี AI ที่เอามาตรวจจับ AI อีกทีแล้วก็จะมี AI ที่หลีกเลี่ยงการใช้ AI มาตรวจจับอีกทีหนึง AI หลบ AI เราจแบบว่าเป็นโอโลโบลอสมูกินหางกันแบบนี้ครับ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนี่เครียดอยู่เลยนี่ยังเครียดอยู่เลยเพราะเป็นปกติเป็นคนชอบออกข้อสอบแบบให้เขียนและออกข้อสอบให้ออ e n Book <laughs> แล้วก็จริงๆก็ <c oughs> สอบอกก็ใช้ AI ช่วยออกข้อสอบไม่มันออกเองใช้แก่ใช้แต่แกมารี่พูดตามตรงใช้แต่แกมารี่เพราะว่ากลัวทำแกมาผิดซึ่งไม่ผิดใช่ไหมแกมารี่ทุกคนเห็นด้วยว่าใช้ได้เหมือนสเปิลลิ่งเชคเกอร์ใช้ได้หล็ใช้ได้แหละอืมนี่แหละมันก็มีความแบบว่าเอ๊ะลกเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าใช้ไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้มันเป็นระดับโลกเลยนะที่แบบมี ปัญหาเรื่องของว่าทุจริตคืออะไร,รอ,อะไรประมาณนี้ในใน,ในทางวิชาการก็ใช่ถึงขนาดที่แบบว่าถ้าตอบข้อสอบอย่างนึงแล้วเอามาสอบออร์ลแล้วตอบเพี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็เป็นท่านั้นแหละโอ้ใช่ใช่อีกแนวหนึ่งก็คือแบปทําแบบที่ลุงไรบอกก็คือเอามาสอบปากเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะดูว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรช่วยแล้วตอบได้มากน้อยแค่ไหนอะไร่งเออก็เป็นวิธีเช็คอีกวิธีนึงนะเอามาสอบปากคํา ตบเปล่านั่นแหละจบบ้าโนแอนมีคอมเมนต์แน่จากคนที่ใช้ AI สร้างรูปปกให้เราวันนี้ถ้าเป็นทุกวันนี้เราจะรู้สึกว่าถ้าจะหนีจาก AI ต้องใช้ใช้ใช้โมเดลที่ไม่ใหญ่พอที่ AI มันจะเอาไปใช้ทํางานได้เช่นอยู่ๆก็ฉีกมาคุยภาษาไทยยังไงนะแม่เขาใจกข้อสอบเหมือนออกข้อสอบเนี้ยก็แทนที่จะออกข้อสอบภาษาอังกฤษก็ก็คุยเป็นภาษาไทยเลย ถามมันไม่ได้ก็ไปกุมกันทาะเลสิรงแอร์นี่มันอ้ามันมันมันไม่เนียนไงอจริงนะแต่ว่าถามเคสที่มันแล้วถามเคสที่ไลบรารีมันไม่ได้ใหญ่พอเช่นถามอะไรดีนะโลกในจังหวัดราชบุรีอะไรย่างเงี้ยอ๋อเออว่าจะหมายหมายถึงว่าเป็น a อไอที่ยังมี d าต a Set น้อยและไม่ว่าจะวัดไหนมันก็ยังไม่ได้เยอะ เอาแบบว่าชื่อโลกกับพวกเมดิคอลเทอมที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้หมดหรืออะไรแบบนั้นอะไม่ใช่ไม่ใช่คืออันนั้นอันนั้นคือหมอควรจะรู้ได้เหรอตงบกันอารมณ์แบบว่าสมัยก่อนก่อนหน้านี้เคยเคยอ่านเคยอ่าน t กซ์บุ๊กเล่มหนึ่งที่แบบเป็นภาษาไทยล้วนๆแล้วคือมันจะมีชื่อชื่อภาวะที่มันแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วอ่านไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไรกันวะเพราะว่ามันเป็นคำยืมมาจากภาษา บาลีและสันสกฤตไงอ๋อเรารู้แล้วจริงๆ pues ถ้าถามแบบนี้แล้วใครตอบได้คือคุณใช้ไอออใช่ไหมเออเหมือน nah. เหมือนฟีลิ่งแบบถามถามโลกเกี şey ่ยวกับตะเกวิทยาอะไรพวกนี้เหรอี่ตะเจวิทยาแปลว่านวนโทโลจีอันนี้รู้จักเพราะว่าเป็นสาขาหลักเพิ่งมารูเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนั่นแหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนต ราะฉนั้นตอนต,ต่อไปนี่ก็เราก็จะใช้ไฟล์เสียงที่เราอัดมาเป็นจำนวนร้อยกว่าตอนเนี่ยครับในการเทรนรายการใหม่นะครับมันก็จะมีแต่ขี้ตูดกระตูนอะไร<น>ะไม่รู้เออไม่รู้ใช่ถูกต้อ,องโอเคบายบายไปแล้วบายบาย